นะครับสวัสดีครับผมเพื่อนๆนะครับผมตาหนุ่มมาอีกแล้วจ้ะมาอีกแล้วนะจ๊ะ ช่วงนี้นะครับในพื้นที่ก็ฝนตกทุกวันเลยเหมือนกับทุกๆคลิปเลยนะครับ ถ้าเกิดวันไหนนะครับฟ้าฝนมันเป็นใจนะครับเดี๋ยวผมจะมีอุปกรณ์หลายๆตัวนะครับมารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับนะเกี่ยวกับแผงอะมอฟัสนะครับตอนนี้ผมเริ่มจะบ้าเข้าขั้นแล้วนะครับคราวที่แล้วนะครับก็สั่งตัวสวิตชิ่งมานะครับ215 บาทนะครับ มาต่อดูนะครับต่อไฟ AC เข้านะครับปรากฏว่าต่อน่าจะต่อขั้วลายขั้วนิวตันผิดนะครับผมก็เลยระเบิดเลยนะครับคลิปที่แล้วนะที่ผมลงไปนะครับก็เพื่อนๆก็สามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับ คือสวิตชิ่งตัวนั้นนะครับผมใช้งานแค่2 ครั้งเองนะครับผมแค่2 ครั้งเองนะ ก็ไม่ได้ใช้อีกเลยนะครับสภาพยังใหม่เลยแค่แกะกล่องรีวิวแล้วก็ต่อทดลองดูแค่ครั้งเดียวนะครับ พอต่อครั้งที่2นะครับมันกลับไหม้นะครับกับระเบิดเลยนะครับตึ้มเลยนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับผมก็เสียดายนะครับเสียดายตัวนั้นก็ ตอนนี้ก็เดี๋ยวจะหาเงินนะครับซื้อใหม่ก่อนนะครับเดี๋ยวซื้อใหม่มาแล้วก็มาทดลองใหม่ดูนะครับแต่ว่าผมยังมีอีกตัวหนึ่งนะเป็นตัวราคาแพงนะครับตัวนั้นเดี๋ยว ผมขอศึกษาวิธีการใช้งานให้ละเอียดรอบคอบก่อนนะครับ มาพูดถึงวันนี้นะครับผมที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้นะครับเห็นอยู่ตรงหน้านี้นะ นะครับเดี๋ยววันนี้มีอะไรนะเดี๋ยวติดตามกันนะครับผม นะครับ วันนี้ก็เกิดเหตุการณ์แบบ สวิตชิ่งที่หม้อแปลงระเบิดอีกแล้วนะครับผมเนาะแต่มันเสียนานแล้วแหละครับตัวนี้นะเพราะว่าผมดันเอาไปต่อกับ ตัวแผงอะมอฟัสนะครับผมเพื่อนๆอย่าทำนะตัว SUOER ตัวนี้นะครับผม มันรับได้แค่ตัวนี้นะมันรับได้แค่ นี่นะครับผมเดี๋ยวให้ดูก่อนนะตัวนี้คือมันไหม้แล้วนะครับผม นี่นะครับมันรับได้แค่30 แอมป์เองนะครับ12 โวลต์ถึง24 โวลต์นะครับ ผมดันเอาไปต่อแผงอะมอฟัสนะครับแผงอะมอฟัสนี่โวลต์มันจะสูงอยู่แล้วนะครับเป็น100เป็น80กว่าโวลต์เลยนะครับผมต่อเข้าไปแป๊บเดียวไหม้เลยนะครับผมฟันขึ้นเลยนะจ๊ะ นะครับก็เลยวันนี้ก็เลยจะมาลอง เปิดตัวนี้ดูนะครับเดี๋ยวจะลองเปิดดูนะเปิดกล่องนี่แหละเปิดดูไส้ในมันว่าอะไรมันไหม้นะครับผมเนาะเผื่อเพื่อนๆแนะนำผมได้นะครับว่าซื้อตัวนี้มาเปลี่ยน มันก็สามารถใช้งานได้นะครับเพื่อนๆนะตัวนี้มันไหม้แล้วนะครับผมตัวนี้ไหม้แล้วนะเดี๋ยวผมวันนี้นะครับก็เลยจะ มาแกะดูนะครับว่าตัวอะไรมันไหม้นะครับเผื่อเพื่อนๆนะครับแนะนำให้ผมซ่อมได้นะโอเคครับผมเดี๋ยวผมขอเวลาแกะ นิดนึงนะครับนะครับผมถอดน็อตออกหมดแล้วนะน็อตยึด ตัวแผ่นปริ้นกับตัว แผงนะครับผมมี4ตัวนะ ที่น็อตยึดกับตัวนี้นะครับ มันงานก็โอเคนะครับตัวนี้นะผมตอนแรกผมนึกว่าเป็นพลาสติกที่จริงมันไม่ใช่นะ น่าจะเป็นอลูมิเนียมหรือเปล่านะครับผมนะ นี่นะครับอลูมิเนียมแล้วมาพ่นสีนะครับเป็นสีดำนะโอเคเลยนะครับผมสินค้าไม่ก้องแก๊งนะถ้าใครหา ชาร์เจอร์ตัวนี้นะครับผมแนะนำเลยนะตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นเลยนะครับใช้ได้ดีนะฮะตัวนี้นะมาดูข้างหลังครับผม นะครับ ผมคิดว่าตัวนี้ไหม้แน่ๆเลยนะจ๊ะ ใช่หรือเปล่า นี่นะครับผม มันควันขึ้นตัวไหนเอ่ยนะจ๊ะตัวนี้ก็ไม่เห็นมีรอยไหม้นะจ๊ะ นี่หรือเปล่าเนาะ นะฮะ นี่น่าจะเป็นตัวนี้แน่เลยครับผม นี่นะฮะ ไหม้นะครับ นี่นะ เดี๋ยวดูข้างหน้าก่อนนะครับผม เดี๋ยวดูข้างหน้าก่อนนะ มีรอยไหม้อะไรหรือเปล่า ไม่มีนะครับผม มีไหมเอ่ย นี่นะครับแผงวงจรนะ มันก็ไม่มีรอยไหม้อะไรนะครับเพื่อนๆแต่ทำไมหน้าจอมันไม่ขึ้นนะครับผมแต่ควันขึ้นนะครับตอนผมต่อนะควันขึ้นเลยนะครับ ควันขึ้นก็ได้ยินเสียงแบบปุ๊ขึ้นมาเลยนะครับผม นะครับ เดี๋ยวรบกวนผู้รู้นะครับผมเนาะ เดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวผมต่อให้ดูด้วยนะครับ อันนี้คือมันไหม้แล้วนะเดี๋ยวผมต่อให้ดูนะครับจากแบตเตอรี่เลยนะครับ ว่ามันจะโชว์ขึ้นไหมนะ นะครับผมหายังไม่เจอเลยว่าตัวไหนมันไหม้นะครับผม เนาะ ผมบอกก่อนนะคลิปนี้นะครับ ผมมาเปิด กล่องตัวโซล่าชาร์เจอร์นะครับตัวของ SUOER นะครับเป็น PWM นะครับตัวสีเหลืองนะหน้าสีเหลืองนะครับ เพราะว่าผมเคยต่อกับแผงอะมอร์ฟัสแล้วมันควันมันขึ้นนะครับมันไหม้นะ แต่ผมไม่ชัวร์เลยนะครับว่าตัวไหนมันไหม้นะครับผมยังไม่เห็นรอยไหม้เลยนะ แผ่นปริ้นอะไรก็สมบูรณ์อยู่นะครับเดี๋ยวผมจะลองต่อแบตเตอรี่เข้าไปดูนะครับ ว่าหน้าจอมันจะขึ้นไหมนะครับผมนะ นี่ครับผมยังหารอยไหม้ไม่เจอเลยนะ นะครับ พลิกกลับไปกลับมาก็ยังไม่เห็นนะ เดี๋ยวผมต่อแบตเตอรี่เข้าไปดูครับผมโอเคครับ เอาเฮ้ย สรุปแล้วนะครับผมเอาใช้ได้นะครับผม นี่นะครับเอาใช้ได้นะครับผม <laughs> งงเลยนะครับผม โอ้ย สรุปแล้วนะครับ ชาร์เจอร์ตัวนี้ไม่เสียนะครับผม นี่นะครับใช้ได้นะ นี่นะครับตอนที่ผมต่อแผงอะมอร์ฟัสผมคิดว่านะครับ ผมคิดว่ามันน่าจะมีแมงอะไรเข้าไปแล้ว มันช็อตหรือเปล่าเพราะว่าเมื่อกี้ผมแกะออกมาดูนะครับมันมีแมงมุมด้วยนะครับออกมาจากแผงนะครับผมคิดว่ามันน่าจะช็อตตัวแมงอะไรสักอย่างหรือเปล่านะครับนี่ครับ ปรากฏว่ามันใช้ได้นะเนี่ยนะครับผมนึกว่ามันเสียนะเพราะว่าควันขึ้นเลยนะครับนี่นะครับ กดทุกอย่างได้เลยนะครับนี่ มันไม่เสียนะครับเนี่ยครับ นี่นะครับผมโอ้โห แสดงว่าผมได้กลับคืนมานะเนี่ยผมนึกว่ามันเสียแล้วนะครับผมปลดระวางมันไปแล้วนะครับสุดท้ายกลับใช้ได้นะครับงงเลย นะครับ ผมงงเลยนะเนี่ยนะครับ ใช้ได้นะครับผมเนี่ย นะผมจะได้เปลี่ยนตัวนี้นะครับเป็นตัวชาร์จ ในบ่อปลาผมนะครับผมใช้ได้ใช้ได้เพราะว่าผมรื้อดูแล้วนะครับมันก็ ไม่ได้มีอะไรเสียหายนะครับเพราะว่าแผงวงจรก็ตามที่ผมรีวิวเอาไว้นะครับ มันก็ ไม่มี รอยไหม้รอยอะไรนะครับนี่สรุปแล้วมันใช้ได้นะนี่ นะครับเนี่ยโวลต์ขึ้นนะเนี่ย นะครับผม แบตขึ้นนะครับทุกอย่างขึ้นหมดเลยนะครับ แบตก็ขึ้นทุกอย่างนะครับผมต่อผ่านแบตตัวนี้นะครับแบต ตัว12โวลต์นะครับ 7.8 แอมป์นะไอ้ 7.2 แอมป์นะครับตัวนี้นะ ไอ้ 7.8 นะครับขอโทษทีนะ 7.8 นะครับ นะครับ สรุปนะครับตัวนี้นะครับใช้ได้นะครับผมไม่ได้แหกตานะผมนึกว่ามันเสียนะครับขอโทษเพื่อนๆด้วยนะครับก็ถือเป็นการรีวิวด้วยนะครับเป็นการเปิดรีวิวเปิดแกะรีวิวด้วยนะครับผมนะสุดท้ายนะครับ อึ้งเลยนะครับผมสุดท้ายอึ้งสุดท้ายอึ้งเลยใช้ได้ปกตินะครับ ผมก็งงๆนะมัน ไหม้อ่ะผมเห็นควันมันออกนะตัวนี้นะครับก็เลย ปลดระวางไปนะครับผมทิ้งไว้ประมาณสักเดือนหนึ่งนะครับแล้วก็ผมก็กลับมาต่อใหม่เนี่ยลองดูนะครับ เพราะว่าผมเห็นแผงไอ้สวิตชิ่งมันไหม้นะครับผมก็เลยลองเอามาแกะดูแล้วก็ลองทำคลิปดูนะครับปรากฏว่ามันยังใช้ได้นะครับผม เนาะ นะครับฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ตาหนุ่มด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ตาหนุ่มนะครับทำคลิปใหม่ๆออกมานะครับแล้วก็มีสาระออกมาเรื่อยๆนะครับเพื่อเป็นทางเลือกให้เพื่อนๆนะแล้วก็ ตัวไหนที่ผมตอบคอมเมนต์ไม่ได้นะครับก็ฝากผู้รู้นะครับฝากท่านอาจารย์นะครับที่ชำนาญการในด้านของงานอิเล็กทรอนิกส์ก็ดีนะครับแล้วก็ในด้านของ งานโซลาร์เซลล์ก็ดีนะครับก็รบกวนเข้ามาตอบคอมเมนต์ แทนผมหน่อยนะครับบางอย่างผมไม่รู้จริงๆนะครับผม สรุปแล้วนะครับวันนี้นะ สรุปแล้วนะครับตัวนี้ใช้ได้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะเอาไปต่อ กับในบ่อปลานะครับเดี๋ยวลองต่อ กับแผงโซลาร์เซลล์อีกรอบนึงนะมันอาจจะต่อตรงนี้อาจจะต่อแบตมันขึ้นนะครับอาจจะต่อแผงโซลาร์เซลล์มันอาจจะไม่ขึ้นก็ได้นะครับผม เนาะเพื่อนๆอ่ะโอเคครับเดี๋ยวรอบหน้านะครับเดี๋ยวคลิปหน้านะเดี๋ยวผมจะลองเอาตัวนี้นะครับไปต่อกับแผงโซลาร์เซลล์ดูนะครับว่ามันยังจะใช้ได้เหมือนเดิมไหมเพราะว่า ผมคิดอยู่นะครับตอนนี้มันอาจจะ 50-50 นะครับผมเพราะว่าผมเห็นควันขึ้นจริงๆนะครับเนาะ โอเคครับขอบพระคุณมากครับเพื่อนๆครับผมสวัสดีครับ